นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ นี่ไงครับ เป็นไง ดูภาพช้าอีกครั้งก็ได้นะ โอ้โห นี่มันสวยงามลงตัวจริงๆ นี่มันระดับเทพยังเรียกพี่ได้เลยนะฮะเนี่ย ซึ่งทำให้เห็นกับตาจริงๆ ไม่
ต้องเบิ่งหนังคนเดียว กินข้าวคนเดียว ไปตลาดคนเดียว นอนกอดเจ้าของให้ชิน อาจสิหลับบ่ค่อยสนิท ใจผวายามเดิกๆ ดื่นๆ ตื่น
วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆ บ่ต้องเว้าอิหยัง แค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆ
โควิดกะย้าน เมียอยู่บ้านกะอยากเมือสี อยากอีหลี ฮ้านกะดีแถวนี้
อยากมีแฟนเว้ย
ก็รั้งให้เธอไม่ไป ขอร้องเธอได้ไหม สิ่งที่ฉันนั้นทำลงไป ให้อภัยได้ไหม อยากจะรู้ว่าฉันยังมีสิทธิ์คิดถึงเธอได้ไหม หากว่ารั้งแล้วเธอ
คันเจ้านั้นเบิดใจ อยู่ไปก็บ่มีค่า คันฮักเขาเจ้าก็ไปซะ อย่าสิยื้อเวลาเอาไว้ มาบ่แม่นว่าอ้ายบ่ฮู้สึกโต แต่อ้ายยังฮักและอาย อย่าสู่มีแนวห่าง เห็นมอมพระนางสิโค้งเต้า ใจประสงค์ฮักเจ้าบ่มีเปลี่ยนเปลี่ยนไป คันว่า
เห็นเอื้อยนอกใจ อยากแปลงร่างเป็นไอรอนแมน สิไปแซง
หากว่าเต แค่ว่าเต คิดฮอดว่าเต ห่วงว่าเต ห่วงว่าเต ฮูขี้กูนี่
เวียกงานบ่เฮ็ด ถือแต่เบ็ดลงท่ง ตาติโตด ตาติตงลงท่งไปตกเบ็ด บ่งึดผู้ใดว่าแต่มีเงินเติมเน็ต
แอม
ฮะ
พูดตามคาถาหาผู้ชาย องเดยองเดีย
องเดยองเดีย
เดิกเดิกเดียนเดา
เดิกเดิกเดียนเดา
เดาซาซามีแฮงโดน
เดาซาซามีแฮงโดน
เดาโดนโดนเมื่อยกกดาก
เดาโดนโดนเมื่อยกกดาก
เด็กเด็กเด็กน้อยข่อยเสียบตำกัดตำแกง
เด็กๆน้อยๆข่อยเสียบตำคาดตำแข้ง
ผู้ที่ตายไปฝัง
ผู้ที่ตายไปฝัง
ผู้ที่ยังเดาไปเรื่อย
ผู้ที่ยังเดากันไปเรื่อย
ๆ ดากน้อยเดาดีก็ดากใหญ่
ๆ ดากน้อยเดาดีกว่าดากใหญ่
เอามึงเด
<laughs>